ดีครับ ตอนนี้มืดนะครับ เพราะว่าโรงแรมไฟดับนะฮะ โรงแรมไฟดับมืดจริงๆ ทีนี้เนี่ยผมจะให้ดูอะไรบางอย่าง ก็คือถ้าเกิดใครเลือกใช้โน้ตบุ๊กที่เอาไว้ทำงานเวลาเดินทางนะครับ หรือว่าต้องอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีความมืดนะ เลือกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวใครดู จริงผมบอกว่าถ้าไฟไฟโน้ตบุ๊กมันมีไฟแบตสำรองอยู่ใช่ไหม ก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่ามันมีตัวแปรเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนทำงานนะครับ เวลาเดินทาง จะไปอยู่บนเครื่องบินหรือว่าเป็นใช้ที่อะไรที่ว่าสภาพแวดล้อมของเราเนี่ย มันต้องมันมันไม่มีไฟเนี่ย นะครับ เราจะพิมพ์งานหรือทำอะไรเนี่ย มีตัวแปรหนึ่งครับ จะให้ดูปุ๊บ นี่ครับ ก็คือนี่ครับคีย์บอร์ดจะมีแสง จะได้รู้ว่าตำแหน่งการพิมพ์อยู่ตรงไหนนะฮะ โดยเฉพาะคนที่พิมพ์สัมผัสไม่แม่นนะฮะ คือนอกจากแสงจอแล้วเนี่ยตัวคีย์บอร์ดยังมีแสงด้วย นี่นี่ถ้าใครที่เป็น hardcore เรื่องการเดินทางนะครับ คีย์บอร์ดมีแสงนี่สำคัญมากนะอันนี้ไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่เรืองแสงนะไม่ใช่แสงสะท้อนมาจากจอนะครับ เป็นแสงในตัวของมันเอง เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ผมปิดจอ ปิดแสงจอปิดแสงจอนะเห็นว่าปิดจอแล้วเนี่ย ก็ยังเห็นในตรงหน้าจอเนี่ยยังเรืองแสงอยู่นะครับไอ้คีย์บอร์ดยังมีแสงอยู่ เพราะมันมีแสงอยู่ข้างใต้นะครับ แล้วก็มีช่องให้ออกมา ให้เห็นเป็นตัว อันนี้เป็น MacBook Air ครับ ผมใช้ MacBook Air เวลาเดินทาง ครับ ก็เคล็ดลับเบสิกการเดินทางมาฝากครับ